อันนี้เดี๋ยวเสีย นี่ ความหมายมัน
ฮัลโหลครับ ครับ
ดูผู้ใหญ่บ้านกินข้าว ใส่ระบบปลาแดกนะ
ใส่แล้ว แล้วกินหรือยังครับ
กินข้าวค่ะ กินข้าวเย็นนะคะ
ข้าวหายของมันนะ ไปส่งแล้วเดี๋ยวตอนเย็นแบบยังอยู่ จะทำ ไปส่งไปรอบละ200นะ ก็ประมาณนี้เขากิน ถ้าส่งเยอะมันก็กลัวกินไม่หมด ก็อาจจะเป็นรอบละ200ครับ มีข้าวเหนียวมีปลาดุกแล้วก็มีแกงหอย
มากินไหม
ไก่ย่าง
ข้าว มากินข้าวเย็นจ้ะ
นี่ข้าวสุก
ไปแล้วครับผม
ใช่
นะนี่
นะเอาไปส่งแล้ว
ข้าวมาแต่หืนเอาไม่กิน
ครับครับ
ข้าวค่อยเอามาแต่หืน มันไม่กิน
เอาข้าวไปใส่
นะ
เอาข้าวอยู่เฮือนกันนี่เหรอ
ไปเอาได้ป่ะ
เอาละอันนี้
เออไปเอา
ไป
นั่นนี่ข้าวอุ่นนี่
จะได้
กินก่อนแล้วกินข้าวเย็นนะ
กินแบบก้อยเหรอ กินแล้วกิน
รถกลับมาอีก
ได้ไปลองนะผมออก
ชนรถ หมู
ด้วยเอาไปดู
หากินผักนะ กินพี่จัง
เอาแม่งครับ
มามือเช้ายัง
ฮัลโหลครับ ครับ คือไม่กล้ามาถามแล้ว เดี๋ยวผมจะปรับให้เจ้าหน้าที่เขาเอง โยนไปให้เขา
เงินในใช่นี่ค่ะ
ลูกชายนะ3 คน เรียนม.4 1 คน จะจบป.6 1 คน คนหนึ่งจบแล้ว อายุ21 ปี
อุ้ย
ยัง <laughs> อยู่กับพ่อนี่แหละ
และ ถามเอาไว้หามมาไว้ให้บอก
จ้า
แต่เพื่อนอยู่สองตัวแล้วก็ถามยายไม่ละ
ครับ
น้อยสองตัวหามมากัด บอก
อ้าว ข้าวเย็นกินทำไมวะ
เก่าบ่ มาเก่าบ่เพื่อน พี่หมวยบ่ มาคนละเบาะเรา ไปเบิ่งไอ้ไข่มาแล้วบ่
นี่ค่อยไล่สดอยู่ได้
เราอืม
อ๋อ
พูดไป
สวัสดีค่ะพี่หมวย พี่หมวยคะ แม่ผู้ใหญ่มาจากบ้านหนูแล้วค่ะ
หึ
ตอนนี้หนูไปดูแล้วค่ะ
อืมใช่
ตอนเย็น กินบะต้มอึ่ง อ่อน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 
อึกกระหองออกมาแล้ว
หึ
อึ้งบ่หองนะ
กินข้าวกับยายรองนะมึง
เด้อ ออกสื่อ
หึ
ออกสื่อทั่วโลก
อืม แซ่บเท่าไทยถึก
อืม
นั่นอะไรอีกนะยายโลง
ยายนิ่มว่ายายทำกับข้าวอร่อย
อร่อยพอๆกันหางยายอร่อยกว่า ฝีมือเก่ากว่า
ใส่ผงชูรส
เยอะบ่
ใส่ผงชูรสเป็นห่อเลย
หัวมันก็จะหล่นแล้วนะ
เชื่อบอก
แกงหึ่งละมั้ง
โอ้ยเมียเพิ่นเก่งค่ะ
แล้วล่ะว่าจ้อยโนบองอ้อ
อืม
ปกติมันก็ไม่จ้อยช่วงนี้แล้ว ชิโร่อันยังอันต้อยเบอร์ละบอก
ยัง
อยู่
ได้อยู่ครับ
โอ้คอยยังหล่ะบ่แก่งลงบง
มันอาจจะแกงเฮิงก็ได้ค่ะมันลำไรน้ำแต่อัน
นั่นล่ะคอยล่ะบ่แก่งแก่งหงแล้วมันจ้อยบ่อยู่
ไม่หึง
คอยล่ะเอาเบิ่งกระแบะหนู
ลำไรโทรศัพท์เหรอ
ว่าแก่งเลยปะละหันตัวโอ้ยเขาไม่รู้แก่งถูกบ่อยู่
แกงเฮิงเกินฮะนี่ ดมพักเที่ยวห้างเขา
นี่เด้อ
โอ้ย ยังไม่อยู่ไม่ได้สัญญาณเนาะ
จะถามไผ
ถามเจ้าหันแหละ
อืม เขาก็ไว้ไปปลดปล่อยสัญญาณของยายรองเจ้าบ่ได้นี่มัน
มา
มีอยู่บ่ หึ
5 นาทีค่ะ ถ่ายคลิปเป็น ถ่ายคลิปมันอยู่ใส่ก็ได้ แต่ว่าไลฟ์สดน่ะมันบ่ได้ ลุงพลไปไหนไม่รู้
อยู่เฮือนเหรอวะ
โอ้ยเห็นรถออกไปแล้วได้ เรากินข้าวกับอะไร
ได้
ยายจอยนะ
ยังไม่กินเดี๋ยวจะ
เอาอันนี้ไปให้แกกินไหม
เอาเถอะ
กินได้ไหม
เอาเลย
ก็กินเลย กินของจืดๆบ่ แกอยากข้าวเขาบอก ต้มไข่ให้นะ
ผมมันเป็นนะขอเอ็ดตะเกะก็เป็น
กินก็ไม่หมดเนาะ
แค่นี้มันอยู่มอเก้าอยู่คุณยาย อยู่ทางเดียวกัน เออ อยู่เก่า อยู่ทางเดียวกันเลยไปไรหัวนะ แล้วอยู่เออ น้ำพันเจ้าได้ไหม
ไหลเหือน้ำมาดังใช่
น้ำประจำที่ดู
น้ำเหือน้ำประปาที่ไหลอยู่หนคอยน่ะ
ไม่ได้ครับ
อะไรไม่เห็นเขา
ไม่มีน้ำ
ช่องสามมือนี่เห็นไม่ได้เลยเนาะหากก็ได้เมื่อวานนี้
แต่ช่วงนี้น่าจะมีน้ำนะฝนตกแล้วเนาะ
เนาะฝุ่นเท่านี้เนาะหุย
มันได้ ก็ป่ามันไม่ได้มันไม่ได้ใช่ไหม
เนาะ เป็นความมาจำชื่อมือ
แล้วมาต่อ อันต่อขึ้นภูหลวงเลยค่ะไปกินทีเดียว
น่ะแห้งตาตาดอยู่คือวัด พอจะเอาอยู่นี่
ต่อตัวนั้นละขึ้นคือกัน
ผู้เขาเอฟ
เออตาตาดอยู่นี่สิ อยู่เบาได้นี่ตาด
แก่งหึง
ตาดอยู่เก่งลูกก็ชื่อว่าคนยังบ่เก่งเลยบุญ
อืม
เจแล
เดี๋ยวค่อยก็เบาอยู่เนี่ยเก่งหึงเด้อเขาเบาเนี่ยเก่งหึงเด้อ ตามข้าบือกับน้ำชื่อแล้ว
ตักเฮิงบ่เฮิงแล้วเนาะมันก็ย่านบ่ได้คลิปค่อยเฮ้ย
นั้นความเจ้าจ้ะเอาละ
ก็ คลิปค่อยพัดเปิดประตูรถขึ้นมาก็10,000แล้วของตาเอ็มนะ
อยู่ที่ไหนมัน ไปคอยปลานกเหรอแบบ
แค่ค่อยเปิดประตู ขึ้นรถนี่เขาก็เบิ้ง10,000แล้ว
ได้ยินบ่
อ้าวบ่ทันได้เว้าอย่างเลย
อัน เนาะนั้นความจ้ะ
เขา
มันจะจ่อยก็จ่อยบ่
คนเขาจะเบิ้งจะค่อย
ห้อยมันอ้วนอยู่แล้วนี่
ดันเด้อลูกคอยนี่เด้อ ลูกคอยไป
ดันก็ดันอยู่เฮือนแล้วเนาะ
ได้ยินบ่ไปชะชะอยู่หุ่นล่ะ พี่ได้เฮอมันมาเนาะเออเนาะแล้วเรื่องมาจังกัน
จากเพอน้อยอยู่นะฮะเนาะ
แล่นไปหุ่นล่ะ
ตามเรื่องเหรอ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะผู้ใหญ่นิ่มกินข้าวค่ะ
จ้า กินข้าวกับยายรองเด้อวันนี้
ขอบคุณค่ะ